ครับก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบุญส่ง Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาดู อัปเดต สิ่งที่เราปลูกไว้นะครับสวนหลังบ้านก่อนเข้าสวนก็จะมีดอกไม้สวยๆนะครับ คุณนายตื่นสาย พริก มีมะเขือเทศ อ่ามะเขือเทศที่ ที่เคยบอกว่า ที่เคยบอกว่า ทานส้มตำแล้วมาเททิ้งไว้นะครับตอนนี้ก็ ติดลูกแล้วนะครับติดลูกแล้ว นะติดลูกแล้ว อันนี้เราไม่ได้ตั้งใจปลูกนะครับติดลูกดีนะครับ แตงกวา แตงกวาตอนนี้ก็มีลูก เรื่อยๆแล้วนะครับ นะ มีลูกเรื่อยๆแล้วนะครับอันนี้ก็ กำลัง กำลังติดลูกนะครับอันนี้เก็บเก็บกินไปประมาณ สามสี่รุ่นแล้วนะครับ ลูกกำลังโต ก็ ลองไปกินดูแล้วนะครับก็รสชาติอร่อยครับกรอบ อันนี้เป็นอะไรอันนี้ไม่เจริญนะป้อมอย่างเดียวเลยครับไม่ยาว นะครับข้างในก็มีหลายลูกอยู่ นะครับรอบนี้น่าจะได้หลายลูกนะครับ น่าจะได้หลายลูกน่าจะได้กินหลายลูก นะครับ ก็ออกดอกเรื่อยๆนะออกดอกเรื่อยๆนะครับ ก็บำรุง ส่วนใหญ่ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใช้รถ นะครับอ่าอันนี้ อันนี้เป็น มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ คือเอาลูกไปเชื่อมแล้วแกะเม็ด นะก็เอาใส่ ตอนแรกนะเอาใส่ตะตะกร้าทิ้งไว้นะครับ ปรากฏว่า ทิ้งไว้ สามสี่ วันงอกเต็มเลยครับงอกเต็มเลยนะก็เลย เอามาเพาะนะเอามาใส่ดินเพาะไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม นะเริ่มที่จะ ชูต้นขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวให้มันแตก ใบแตกอะไรเสร็จสับเดี๋ยวค่อยเอามาแยกใส่ถุงอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็มะเขือเปราะเพาะไว้นะครับ อายุนี่ก็น่าจะสิบกว่าวันแล้วเนี่ยนะครับ สิบกว่าวันแล้วนะครับที่เพาะไว้ อ่าอันนี้ผักบุ้ง อ่าผักบุ้งก็เริ่มเขียวแล้วนะครับเขียวแล้วนะครับผัก ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวพุ่ม อ่าตอนนี้ก็เริ่ม โตขึ้นเรื่อยๆนะครับโตขึ้นเรื่อยๆเอามาดูสิ่งที่เราปลูกไว้วันนั้นนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็จะเป็น ผักกาด ผักกาดกวางตุ้ง ตอนนี้ก็เริ่ม แตกใบขึ้นมาแล้วนะครับ แตกใบขึ้นมา เดี๋ยวจะไปดูฟักทอง อ่าก่อนดูฟักทองดูมะเขือยาวตอนนี้ ต้นนี้ดกมากนะครับตอนแรกเนี่ยเก็บไป เอาไปทานในประมาณสิบกว่าลูกแล้วตอนนี้ก็ออกเรื่อยๆออกเรื่อยๆอันนี้สีเขียว นั่นสีม่วงสีม่วงก็เก็บกินหมดแล้วยังไม่ออกลูกใหม่ ครับ ตะไคร้ก็เริ่มแตกกอแล้วนะครับ อันนี้ก่อนไปดูฟักทอง อยากให้ดู ต้นทานตะวันนะอันนี้ปลูกไว้ให้ดูสวยงามนะครับ ปลูกไว้ดูสวยงามนะครับก็เริ่ม ออกดอกเริ่มบานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะดอกใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวถ้ามันดอก ที่หรือบานเต็มที่สีเหลืองเต็มที่จะมา อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ก็น่าจะสวย แตงโมอันที่แตงโมก็ทิ้งเมล็ดไว้ ทิ้งเมล็ดไว้ก็ไม่รู้นะครับปล่อยตามยถากรรม อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูอ่ะอันนี้ที่ อันนี้ที่ โรยฟางไว้นี่เป็นข้าวโพด นะครับข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว นะครับ ลงเม็ดไปประมาณสี่อ่าสี่ห้าวันนะตอนนี้ก็ยังไม่งอก อ่ามาดูฟักทองที่ลงไว้วันนั้นนะครับ อันนี้ก็ครบเจ็ดวันแล้วนะครับก็ ฟักทองพันคางคกเนาะ อ่าเริ่มแตกขึ้นมาแล้ว อัตราการงอกก็ ก็โอเคนะครับก็โอเคอยู่งอกเกือบ ทุกเมล็ดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันโตอีกทีเนาะตอนมันเลื้อยครับ อ่าให้ชมบรรยากาศ ท้องฟ้า นี่หลังบ้านผมนะครับ มามืดแล้ว มาเขียวแล้วจะตกไหมวันนี้นะครับลุ้นกัน เสียงฟ้าหึมหึม เสียงฟ้าร้องหึมหึมมาแล้ว ก็ลุ้นภาวนาให้ตกเนาะต้นไม้จะได้สดชื่น อันนี้ก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หลังจากที่ขยายนะก่อนก่อน คือมีขวดไม่ได้นะก็ขยายทิ้งไว้นะครับดีกว่าทิ้งขวดไปเฉยๆนะ ก็เดี๋ยวถ้า มันเยอะจริงๆนะก็คงจะแจก คนใครอยู่ชลบุรีก็สามารถมาเอาได้เนาะ สามารถมาเอาได้แบ่งปันเอาไปขยายคนละขวดสองขวดก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะพริก อันนี้พริกนี่ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะใช้แค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ออกดอกแล้วนะครับ อันนี้เป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็ก ต้นแครนี่ก็พริก ขี้หนูเม็ดเล็กเหมือนกันนะโตแล้วเริ่มโต มีอยู่สี่ห้าต้นนะครับสำหรับพริกขี้หนู อันนี้เป็น มะเขือเทศพันธุ์สีดา นะ ก็เพาะเมล็ดไว้เนี่ย เพาะไว้เยอะนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็เลยมาแบ่งปลูกหลังบ้าน ไปปลูกในบ้าน ไม่โต นะครับไม่โตว่ามันไม่โดนแดด ก็เลยมาปลูกหลังบ้านนะครับทำเป็นกอ เป็นอิฐประสานนะแล้วก็ใส่ดินเข้าไปนะครับ อันนี้ก็โต เกินจากสูงจากไม้ไผ่ที่เราปักไว้แล้วนะครับต่อไปต้องหาเชือกมา ประคองต้นเขา นะครับไม่งั้นต้นจะล้มนะครับเป็นพันธุ์มะเขือเทศสีดาเนาะสีดาลูกเล็กๆนะครับ เดี๋ยวสักพักค่อยมาดูอีกทีหนึ่งตอนมันออกดอกออกลูกกันแล้วกันเนาะ นะครับ อันนี้กินไม่ทันจริงๆนะครับ กินไม่ทันจริงๆนะครับสำหรับ ผัก ใบใบแมงลักเนาะใบแมงลักใบกับใบแมงลักกับโหระพากินไม่ทัน นะครับ โอเคครับก็ ฝนใกล้ตกแล้วนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็สั้นๆนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ นะครับก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม นะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ